และเขาก็กลับมาอีกครั้งกับมันฝรั่งสู้ชีวิต Brotato Demo Version อีกแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยให้ตายซิที่เป็นเกมแรกนะที่เป็น demo และเราเนี่ยเล่นกันมาหลายคลิปมากๆนะคุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็น part ที่ 3 กันแล้ว ในวันนี้ครับมีคนคอมเมนต์บอกว่า One Arm เนี่ยหรือว่าวีรบุรุษแขนเดียวของเรานะเนี่ยที่มีการโจมตีเร็วขึ้น 200% แต่จะโดน damage แรงขึ้นนะฮะ 100% ก็คือโดน 2 เท่านั่นเองคุณผู้ชมฮะและเขานั้นสามารถถืออาวุธได้แค่มือเดียวก็เพราะว่าข้านั้นคือวีรบุรุษมือเดียวยังไงล่ะส่วนอาวุธที่เรานั้นเนี่ยจะเลือกใช้นะฮะมีคนบอกว่าลูกซองนั้นเนี่ยมันโกงมากๆแต่ผมบอกเลยว่าเรานั้นจะยังไม่ใช้ผมเชื่อมั่นเลยว่ามันอาจจะมีอาวุธที่ดีกว่านี้ก็ได้นะจริงไหมฉะนั้นผมขอเป็น torch ดีกว่าเพราะว่าการที่เราเนี่ยเอาไฟจิ้มตูดมาเนี่ยแล้วไฟไหม้เนี่ยมันอาจจะดีก็ได้จริงไหมยิ่งเราเนี่ยทิ่มรัวๆทิ่มรัวๆเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะแบบแรงและทำลายศัตรูได้อย่างรวดเร็วยังไงล่ะคุณผู้ชมเอาล่ะดูสินี่ไงไม่ซะไม่เกรียมโบเบ๋ยังไง level up แล้ว level up แล้วไม่มีต้นไม้สักต้นเกือบตายแต่รอดมาได้เอาล่ะไหนดูซิเราจะ up ไปที่หลบหลีกนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันโดน damage แรงขึ้น 100% ใช่ไหมฉะนั้นเอาหลบหลีกมาแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเพิ่มไปที่บวก HP Regen ก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะไป มาดิจะว่าไปเนี่ยถ้าสมมติเราเล่นสาย Burning เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะจริงไหม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรานั้นจะอัปเกรดไปที่การ Burning ศัตรูก็แล้วกันนะเราจะเผาหัวพวกมันใช่ ถีบมันออกไปถีบมันออกไปไอ้อย่าเข้ามาใกล้นะนี่แหละนี่แหละอุ้ยคุณผู้ชมฮะการ burning ไม่ใช่เรื่องแย่เพราะว่ามันเนี่ยจะทำ damage แบบต่อเนื่องต่อเนื่องเกือบตายต่อเนื่องจนเกือบตายเอาละ level up แล้ว level up แล้วเดินเก็บเดินเก็บเดินเก็บเกือบไม่รอดแต่ก็รอดมาได้นะเอาละอุ้ย burning damage ละเอามาเลยแล้วก็ เฮ้ยอยากได้อันนี้อ่ะแต่เงินไม่พอเอาไว้ก่อนแล้วกันมา ผมคิดว่าเราน่าจะผ่านไปได้นะกับ wave ที่3ฮะ แทงพวกมันนั่นแหละอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ความแรงในการ burn ของเราเนี่ยขึ้นเป็น6คุณผู้ชมฮะและตายตายแบบนี้รอดยากไม่จะว่าไปน่าจะเล่นลูกซองตามที่คุณผู้ชมคอมเมนต์นะเอาละเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาใกล้ level up แล้วอย่าเข้ามานี่ไงเอาไฟไปกินร้อนไหมล่ะฮะไฟมันร้อนไฟมันอันตรายโดนกัดอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วคุณผู้ชมจะตายแล้วจะตายไอตัวนี้อยู่ตัวเดียวตัวเดียวไอ้อย่ามาเกิดตรงนี้ เฮ้ยคุณผู้ชมฮะเรามี regen เลือดเรามี regen เลือดใช่ใช่ป่าวะเรา regen เลือดอาหารหิวกินอุ้ย รอดมาได้ไงวะเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเรานั้นนี่จะ up ไปที่การ regen นะฮะเพราะว่าเลือดเราจะได้เยอะๆแล้วก็เอาเป็น บวกความโชคดีเผื่อว่าในอนาคตของเราเนี่ยเจอต้นไม้เนี่ยเราจะได้เก็บของมาอย่างไงล่ะ เฮ้ยมันไม่เข้ามาอ๋อตัวมันตีไกลนี่แน่โดนจิ้มตูดโดนจิ้มตูดจิ้ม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 ไฟมันเผาไฟมันแรงเผาเข้าไปนั่นแหละดี คุณผู้ชมฮะทำไมเล่นฮะสายไฟสายไฟดิ จะว่าไปถ้าเล่นสายไฟแบบนี้ทำไมเราไม่เลือกตัวที่เป็นพ่อมดไฟวะใช่ป่ะพ่อมดไฟนี่เรียกได้ว่านะครับความสามารถของเขาเนี่ยก็คือเผาแรงแบบแรงโคตรๆนะฮะไว้เดี๋ยวหลังจาก part นี้ก็แล้วกันนะเราจะไปลองเล่นสายไฟกันดูแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะต้องผ่าน part นี้ไปให้ได้ก่อนใช่เอาละมาเลยวีรบุรุษแขนเดียวของเราจะต้องฝ่าไปให้ได้นี่แทงพวกมันเอ้ย level up แล้วต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้มาดูกันว่าดวงของเราจะมาไหมดวงของเราจะมาไหมต้นไม้แทงแทงไม่ยังไม่มีของอ่ะอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย ก็ถือว่ารอดไปได้นะเอาล่ะเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะเอา damage ไม่เอา crit damage ไม่มีของดีให้เราเนี่ยเลือกเลยคุณผู้ชมฮะงั้นเอาเป็น crit damage ก็แล้วกันเผื่อว่าจะมีการ crit เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เอา HP มาและของที่เราจะเลือกมาก็คือ เด็กกับหนวดใช่มันจะเพิ่มกระสุนเมื่อศัตรูตายซึ่งถามว่าดีไหมก็น่าจะดีนะนี่เห็นไหมมีกระสุนยิงออกมาให้ตายสิแน่จริงก็เข้ามาเลือดเรา20คุณผู้ชมฮะเราน่าจะรอดไปได้อีกแป๊บหนึ่งอะนะเฮ้ยต้นไม้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวง50ของเรานะเนี่ยความโชคดี50นั้นเนี่ยจะทำให้เราได้ของจากต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่า เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ยเก็บก่อนไม่ค่อยจะงกของเท่าไหร่เกือบโดนรุมตายแล้วไหมล่ะเอาละเอาละต้นนี้ต้นนี้ ไฟมันไหม้ช้านะผมว่าเราต้องรีบอัปเกรดการ burning แล้วคุณผู้ชมฮะใช่ไหมใช่ไหมโอ้ยเกือบตาย โอ้ยแล้วมันไม่มีของอัปเกรด burning ให้เราเลยหรือยังไงเนี่ยฮะแทงต้นไม้นั่นแหละไม่เรียบร้อยอุ้ยได้ของอีกชิ้นหนึ่ง ต้องเก็บใช่ไหมต้องเก็บให้ได้ใช่ไหมต้องเก็บให้ได้ใช่ไหมโอ้โหแล้วเมื่อไหร่พวกมันจะไหม้หมดวะเนี่ยฮะ damage burn เนี่ยมันไม่แรงเลย คิดผิดคิดถูกเนี่ยที่เล่นสายเนี่ยคุณผู้ชมฮะคิดผิดคิดถูกอ่ะยังไม่ตายแค่แกล้งแกล้งแกล้งเหมือนจะตายแต่ไม่ตายแกล้งเหมือนจะตาย รอดมาได้คุณผู้ชมฮะ armor เอามาก็ได้เผื่อจะถึกขึ้นแล้วก็อันนี้บวก2 HP regen ได้ HP 10 โอเคเอามาและเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะเอาโอกาส critical มาน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีว่างั้นไหมและเราจะเพิ่มไปที่ armor ของเรานะเผื่อว่าเราจะถึกขึ้นแต่อันนี้เนี่ยเป็นการ piercing damage เนี่ยหรือว่า damage ในการเจาะทะลุบวก 20% ซึ่งผมมองว่าอาวุธของเรานะเนี่ย มันไม่น่าได้ใช้นะจริงไหมเอาล่ะเดี๋ยวลอง reload สักทีนึงและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะ ไม่มีตังค์ไปลุยกันต่อ ผมว่าเราต้องรอดไปได้โอ้ยโอ้ยมันพุ่งเลือดหายเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมฮะแต่ดูการ regen เลือดของเราครับแป๊บเดียวนะฮะเลือดกลับมาเกินครึ่งหลอดแล้ว regen เลือดแรงขนาดไหนแต่วิ่งหนีศัตรูไม่ทันมันก็เท่านั้นแล้ววะเฮ้ยหนีไม่พ้น กระจอกสิ้นดีอย่าไปเล่นเชียวนะสายเดี้ยเนี่ยฮะเมื่อกี้นะเนี่ยมันเป็นตาแรกคุณผู้ชมฮะมันคือการ warm up เว้ยมันคือการอุ่นเครื่องอะไรแบบนี้บอกเลยว่าของจริงเนี่ยจะเริ่มจากนี้และวีรบุรุษแขนเดียวในครั้งนี้เขาจะมาพร้อมกับปืนสั้นของเขาใช่พวกเขาคือจอห์นวิกยังไงล่ะนี่พวกแกฆ่าหมาฆ่าอย่างงั้นเหรอฮะข้าจะซัดหน้าพวกแกนี่บอกเลยว่าปืนสั้นเนี่ยมีดีมากกว่าการยิงที่แรงนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีการยิงที่ทะลุปรุโปร่งด้วยคุณผู้ชมฮะเฮ้ยโหมาถึงได้ของ ให้ตายสิได้ทั้งของทั้ง level up แบบนี้ผมบอกเลยว่าไปได้ไกลแน่ๆบวก crit damage 30% เอามาและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเอาบวก5การหลบหลีก เฮ้ยซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาต่อ นี่นะ แกบังอาจฆ่าหมาฆ่าอย่างนั้นเลยตาแดงกล่ำมาเชียวคุณผู้ชมฮะสงสัยจะนอนน้อยหรือว่าโกรธแค้นนี่ไงยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละดิ level up แล้วจะว่าไปเดียไม่มีต้นไม้เลยแล้วค่ะอยากได้ของอ่ะฮะ เอ้ยเขียวเขียวโผล่มาเขียวเขียวยิงยิงสิไม่ได้ของแล้ว อย่างน้อยเก็บเวลไปก่อนแล้วกัน หรือว่าเรานั้นเนี่ยควรจะเน้นไปที่ค่าความโชคดีของเราดีคุณผู้ชมฮะ ไหนดูสิ ไม่มีเอา max HP มาแล้วกันนะฮะเพิ่มเลือดของเราแล้วก็ ไม่มีไปกันต่อยิงมันนี่ไงทำไมไอ้ตัวนี้มันถึกจังวะเรายิงตั้งแบบ10 damage มันยังไม่ตายอ่ะ คิดดูมันถึกขนาดไหนเนี่ยฮะ แต่บอกเลยว่าทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วเราเนี่ยมันพลิ้วไหวคุณผู้ชมฮะดูไม่มีการโดน damage แม้แต่นิดเดียวแล้ว ต้นไม้นี่ก็ไม่คิดว่าจะให้ของแล้วมันจะหลบได้หลบได้ บอกเลยว่าจะกินพี่นะยากไปฝึกมาใหม่อีก100 ปียิงเข้าไปยิงเข้าไปอีก10 วิสุดท้ายเกือบโดนเกือบโดนบอกเลยว่าไม่มีการโดนยุงไม่ได้ไต่ไรไม่ได้ตอมนี่แหละเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวอู้ level up 2เวลคุณผู้ชมฮะผมบอกแล้วว่าไปได้ไกลแน่ๆอ่ะอุ้ยนึกว่าจะตายซะแล้วดีนะเนี่ยหมดเวลาก่อน 20 luck มาเลยบวก2 armor มาเลยนะฮะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเอาไปที่ความแม่นยำแล้วก็ระยะอย่างนั้นเหรอ เอามาก็ได้เพราะว่าไหนๆเราก็แบบใช้ปืนสั้นอยู่แล้วนะยิ่งแม่นยิ่งดีคุณผู้ชมฮะ ดูปาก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 เฮ้ยโอ้โหมันมาเกิดตรงเราเลย บอกเลยว่าไม่ได้กินพี่หรอกเฟ้ยนี่ไงยิงเข้าไปคุณผู้ชมคิดว่าเราจะผ่านไหมในรอบนี้ผมว่านะเว้ยด้วยฝีมือของเราแล้วเนี่ยเราน่าจะผ่านได้ไม่ยากเย็นว่างั้นไหมดูดิศัตรูไอ้เขียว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  ได้ของซะด้วยนี่ขนาดมี luck เท่าไหร่วะเนี่ย มี luck อยู่20นะฮะคุณผู้ชมฮะถือว่าโชคเริ่มมาโชคเนี่ยก็นับเป็นหนึ่งในฝีมือของเราเช่นเดียวกันคุณผู้ชมเอาละยิงเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ไม่ได้ จะว่าไปมีความรู้สึกเหมือนยิงมันไม่ค่อยตายแล้ววะใช่ปะ มันยิงมันไม่ค่อยตายแล้ววะ ให้ตายสิเอ้ยต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้โอ้ไม่ได้ของอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาละ โอ้อุตส่าห์ได้กล่องมาแต่ดันได้ mastery ซะอย่างนั้นให้ตายซิไม่ได้มีประโยชน์กับเราเลยไม่เอาและเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเพิ่ม armor เหรอ เอา damage ดีกว่ามีความรู้สึกว่าแบบยิงพวกมันไม่ตายคุณผู้ชมฮะเฮ้ย ถ้าเป็นปืนไฟเนี่ยมันจะยิงแบบรัวขึ้นไหมแต่ธรรมดาปืนไฟมันก็ยิงแบบรัวอยู่แล้วป่าวะใช่ป่ะ 0.33 วินาทีคือแบบไวมากอยู่แล้วนะฮะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ปืนไฟเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมลองดูแล้วกันคุณผู้ชมฮะมาเลยเราซื้อปืนไฟมาแล้วนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนอาวุธกันกลางทางเลยก็ว่าได้ และดูครับโอ้โหเรียกได้ว่าเผาไหม้เกรียมๆนะฮะเรียกได้ว่าแบบ medium rare เอ้ยต้องบอกว่าเป็นแบบโคตรสุกนะฮะ well done เลยนะฮะ บอกเลยว่าไหม้เกรียมๆเฮ้ย ถือว่าดีอยู่นะทำเป็นเล่นนะฮะถึงแม้ว่า damage มันเนี่ยจะเบานะฮะ3 damage ใช่ป่ะแต่บอกเลยว่าด้วย damage การเผาไหม้เนี่ยมันทำให้เกิด damage ที่รุนแรงมากๆนะฮะศัตรูเนี่ยจะตายอย่างรวดเร็ว ถือว่าเป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะว่างั้นไหมเอาเป็นว่าเรานั้นเนี่ยเอ้ยต้นไม้ ไปเอาต้นไม้ก่อนไปเอาต้นไม้ก่อนอย่าตามมาโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไม่ได้ของอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยใครอยากได้ของมากกว่านี้ของที่บวกการเผาไหม้ก็ได้จะว่าไปถ้าสมมติเราใช้ปืนไฟเนี่ยเราไปอัปเกรดเกี่ยวกับการเผาไหม้อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะคุณผู้ชมฮะแบบเผาไหม้แบบเกรียมๆไปเลยมาดูกันฮะว่าเราจะได้ไหมตามที่ใจหวังไหมเอ้ยโอ้เกือบแล้ว5 วิสุดท้าย4 3 2 1มาเลยเข้ามา อัพไป2เวลขอ burning มา burning ความแม่นยำไม่จำเป็นโจมตีไกลยิ่งขึ้น burning damage คุณผู้ชมเอามาเลยแล้วเดี๋ยวนะหรือว่าเราเปลี่ยนเป็นเลื่อยดีวะคุณผู้ชมฮะแต่เราเนี่ยอัปเกรดมาทางสายโจมตีระยะไกลอยู่แล้วนะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นโจมตีทะลุและบวกเลือดแต่ไฟมันจะทะลุเหรอวะ มันน่าจะทะลุอยู่แล้วป่ะวะเดี๋ยวมาดูกันฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่ค่อยรู้สึกถึงความแตกต่างเลยว่างั้นไหมผมว่าน่าจะไม่มีประโยชน์กับเราเท่าไหร่หวังว่าจะมีปืนอื่นๆที่ดีกว่านี้โผล่ขึ้นมาบาซูก้าไงไม่แน่นะคุณผู้ชมฮะในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้หยิบจับบาซูก้าก็ได้นะฮะหรือว่า RPG นั่นแหละบอกเลยว่าจะยิงกันแบบบึ้มบั้มบะลัมกั้มแน่ๆฮะคุณผู้ชมเอาละแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องผ่าน wave นี้ไปให้ได้ก่อนใช่ มีต้นไม้ให้ไหมฮะขอต้นไม้สักต้นหนึ่งได้ไหม ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย20 กว่าวิแล้วนะเนี่ยเหลือเอ้า ตายง่ายจังวะเนี่ยผมไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติเราใช้ double barrel shotgun เนี่ยมันเป็นอะไรที่โกงมากเดี๋ยวมาดูกัน damage มันค่อนข้างเบานะแต่มันก็โจมตีเป็นหมู่คณะดีนะอาจจะเป็นอะไรที่ดีก็ได้นะฮะเพราะว่า damage เนี่ยมันทวีคูณนะฮะเวลาแบบว่าศัตรูนั้นเนี่ยมันโดนกระสุนใกล้ๆเห็นปะ อาจจะมีประโยชน์เดี๋ยวเรามาดูกันฮะคุณผู้ชมฮะนี่เอามาเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ ได้มา44 บาท เอามาบวก10 damage และเดี๋ยวเรานั้นไม่มีตังค์แล้วไปกันต่อ มานี่มาให้เชื่อซะหน่อยดิ ข้าต้องการทุกอย่างที่พวกแกมีใช่เศษชิ้นส่วนเศษซากของพวกแกจงมาเป็น EXP ให้แก่ข้าซะโอ๊ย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  จะว่าไปเดี๋ยวตัวนี้นะฮะมันค่อนข้างตายง่ายเพราะว่ามันนั้นเนี่ยจะโดน damage เพิ่มขึ้นแบบ 100% นะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีโอ๊ยต้นไม้ ฮึบกินก่อนเพิ่มเลือดโอ้ยต้นไม้ ไม่ได้ของอีกแล้วตานี้ทำไมดูไปได้ไม่ไกลเลยวะเนี่ย เฮ้ยต้นไม้ ก็ไม่มีของอีกอะเอาเพิ่มการหลบหลีกหรือว่า 10% damage ดีคุณผู้ชมฮะ เอา 10% damage มาและเอาเผาไหม้ดีไหมเผาไหม้มาแล้วกันเอาเผาไหม้มาก่อนแล้วเก็บตังไว้ฮะคุณผู้ชมฮะมีอยู่25เก็บบ้าอะไรวะเนี่ยฮะ อย่างน้อยเนี่ยการเผาไหม้เนี่ยอาจจะทำ damage ได้ดีก็ได้นะในอนาคตนะฮะเราอาจจะมีการแบบอัปเกรดการ burning อะไรแบบนี้ยิงทีเผาไหม้เป็นร้อยอะไรแบบนี้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่พูดไว้ก่อนเอาละยิงเข้าไปยิงเข้าไป ข้าหวังว่าข้าจะสามารถผ่านไปได้นะ wave ที่3กับอีก20วิสุดท้ายมีต้นไม้โผล่มา2ต้นเอาล่ะได้มัน1ต้นแล้วก็อีกต้นหนึ่งไม่ได้ของอีกแล้ว เมื่อไหร่จะมีค่าความโชคดีโผล่ขึ้นมาวะเนี่ยผมบอกเลยว่าผมนั้นเนี่ยจะอัปเกรดความโชคดีล้วนๆนะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าความโชคดีนั้นเนี่ยเอ้ยจะต้นไม้3วิยิงไม่ได้ เฮ้ยเซ็ง burning damage เอามาเลยฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็บวกความโชคดีอัปเกรดไปที่จมูกตัวเราเองแล้วก็นี่ฮะอัปเกรดอาหารอันนี้เนี่ยเราจะได้บวกความโชคดี20แล้วก็กินอาหารเพิ่มขึ้นอีก10ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆส่วนการทะลุทะลวงอันนี้ ผมมองว่าลูกซองของเราเนี่ยไม่จำเป็นเราแค่ยิงมันให้ตายคาที่ก็เพียงพอแล้วนี่เนี่ยอุ๊ย มันยิงสู้มันยิงสู้ยิงสู้ยิงสู้มาดิมาดิมาดิเฮ้ยมาดิหลบดิยิงสู้ก็หลบดิอุ้ยกินอาหารเกือบไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปไหนไฟไหม้ไฟไหม้ไหมไม่เห็นไฟไหม้สักแอะเลยคุณผู้ชมฮะมีไหม้มีไหม้นิดหน่อยถือว่าไปได้ด้วยดีหลบกระสุนหลบกระสุนแล้วยิงหลบกระสุนแล้วยิงเอาละ25วิมาดูกันความโชคดีของเรานั้นจะพาเราไปถึงฝั่งฝันหรือไม่นี่ขนาดอัปเกรด luck มาตั้งเท่าไหร่วะเนี่ยฮะ40ไม่มีต้นไม้โผล่มาให้เก็บของเลยหรือไงวะเนี่ย ให้ตายเถอะ ไม่มีเลยเหรอ10วิสุดท้ายแล้วนะ ฮะ10วิสุดท้ายแล้วนะ ผมว่าเราต้องโฟกัสนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะรอบที่แล้วเนี่ยเราก็พลาดในการที่เดินไปชนศัตรูโดยที่เผลอๆใช่เราเหม่อไปหน่อยแต่คราวนี้ผมบอกแล้วว่าผมตั้งใจ เอาเป็นตีเพิ่มเลือดดีไหม 2% ก็อาจจะดีก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวเรานะเนี่ยจะเพิ่มไปที่ attack speed นะครับเพราะว่าโอกาสการ crit ของเราเนี่ยเป็น0นะฮะไม่มีนั่นเองนะฮะและเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะเอาอันนี้บวก damage แบบ 5% ทุกๆ5วินาทีแต่มาถึงเนี่ยลบไปก่อนเลย10ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะไม่รีบเราอยู่กันแบบยาวๆอยู่กันแบบนานๆใช่ นี่เนี่ยยิงเข้าไปยิงเข้าไป อุ๊ยเริ่มยิงไม่ตายแล้ว ทำเป็นเล่นยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละยิงเข้าไป เอ๊ะมันเริ่มมาเยอะนะเนี่ยฮะไม่ต้องรักกันขนาดนั้นก็ได้มั้งอยู่ไกลๆก็ได้เอาล่ะมองซ้ายมองขวาดีคุณผู้ชมฮะมาจากด้านบนเคลียร์ด้านบนแล้วก็เดินขึ้นด้านบนเคลียร์ด้านซ้ายแล้วก็เดินไปด้านซ้ายเห็นไหมเราต้องมีการวางแผนในการเดินต้นไม้โผล่ตรงนี้ยิงต้นไม้มันคาตรงนี้แหละ ยิงมัน <laughs> ไม่โดนต้นไม้สักทีเอาล่ะต้นไม้ระเบิดไปแล้วไม่ได้ของเช่นเคยนี่ นี่แกมีโชคจริงปะเนี่ยฮะไอ้ต้นไม้อยู่ด้านซ้ายเดินโอ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบตายกินอาหารก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยรูตันรูตันเดินผ่านเลือดเหลือหนึ่งทำไงดี กินเพิ่มเลือดตรงนี้เดินมาตรงนี้ตรงนี้มีต้นไม้โผล่มาอีกต้นหนึ่งไม่ได้ของเช่นเคยนี่แกมีโชคจริงเอ้ยเกือบตายเอ้ยยาศูนย์วิโอ้โหเกือบไม่รอดคุณผู้ชมฮะ Burning Damage มาก่อนเลยและเดี๋ยวเราเอาอันนี้ดีกว่าบวก luck 20 แล้วก็ HP นะฮะรวมถึงเจ้านี้ด้วย Sad Tomato นะอันนี้เนี่ยจะบวก Max HP 10 นะฮะแล้วก็บวก Regen เลือดอีก 2 ก็น่าเป็นอะไรที่ดีแล้วอันนี้เดี๋ยวนะ 10 damage ศัตรูเมื่อตาย Random เอามาก่อนแล้วกันอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะช่วยทำ damage ได้นะ โอเค โอเค เอาล่ะ regen เพิ่มเลือดขึ้นมาฮะคุณผู้ชมฮะแค่เราเนี่ยไม่โดนโจมตีเนี่ยน่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะฮะในตอนนี้นะแต่มันเป็นอะไรที่ยากมากยิ่ง wave 6เนี่ยศัตรูมันบุกเข้ามาเยอะมีหอยทากที่มันคอยพุ่งชนพุ่งทะลวงใส่เราอันตรายเหลือเกินเอาล่ะต้นไม้โผล่มานี่เฮ้ยกล่องในที่สุดกล่องเก็บของแหละ เราต้องเตือนตัวเองไว้คุณผู้ชมฮะอย่าโลภโลภมากลาภหายรู้จักไหม เดี๋ยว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  แล้วมันจะหลบยังไงวะเนี่ยมุมนี้ฮะเม้มปากเล่นคุณผู้ชมฮะผมต้องตั้งใจแบบ 300% หรือว่า200ดีวะ200พอแล้วกันตามความเร็วของปืนที่ยิงแค่เรามีความเชื่อเราจะผ่านไปได้คุณผู้ชม ยิงเข้าไป ตั้งใจนิดนึง เราจะไม่แบบพูดเล่นเรื่อยเปื่อยแล้ว เอาอะไรดีวะattack speed ตีเร็วขึ้นอีก max HP เอามาเพิ่มเลือดแล้วก็อันนี้ไม่มีตังค์แล้วไปกันต่อปังปัง ดีมากยิงเร็วขึ้นยิงเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะไม่เป็นไรยิงเร็วขึ้นถือว่าดีไปได้ด้วยดีต้นไม้โผล่นี่ยิงเข้าไปโอเคไม่ได้ของไม่เป็นไรมีอีกต้นหนึ่ง ไม่ได้อะไรเลยเว้ย มาดิเข้ามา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  มันมาเกิดข้างหลังเฉยเลยไอ้พวกนี้มันร้ายกาจมันร้ายกาจมันเดินมากัดเรา ตั้งใจตั้งใจดีไม่ดี level up อีกเวลนึงโอ้โห หลอดอีกนิดเดียวนะเนี่ยจะ up อยู่แล้วเอาเป็นว่าเพิ่ม HP Regen และเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะบวก speed ลบ luck ไม่เราจะข้ามไปก่อนเราจะเก็บเงิน ไว้ในอนาคตของเรา level up แล้ว ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปตั้งใจตั้งใจความมุ่งมั่นจะพาเราไปสู่ชัยชนะ ยิงเข้าไป หลบซ้าย ออกขวา ลงมาข้างล่างและเดินสวนขึ้นไปข้างบน และเดินไปทางซ้ายเจอต้นไม้หนึ่งต้นยิงต้นไม้ลงมา เดี๋ยวลงมาข้างล่างทางซ้ายเก็บ level up up 2เวลต้นไม้อยู่ด้านขวาเดินไป5วิ โอเคระเบิดไม่ได้อะไรเลย มาเอ้ย เดี๋ยวมาเก็บเวลต่อโอเคผ่านไปได้ wave 3ไม่ใช่เรื่องยากคุณผู้ชมฮะเพิ่ม Max HP มาก่อนและเอาการหลบหลีกมาด้วยและเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะเอามาเพิ่ม cri damage ไม่บวก HP Regen ไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของเรามาเราต้องแข็งแกร่งขึ้นทุกๆ wave คุณผู้ชมฮะโอ้ไม่งั้นเราอาจจะไม่รอดก็ได้มีอะไรโผล่มาบนหัววะเนี่ย น่าจะเป็นดอกไม้ใช่ดอกไม้ที่จะทำให้ HP ของเรามัน regen เร็วยิ่งขึ้น นี่นะยิงเข้าไป หรือว่าเราควรจะไปเน้นที่ damage บ้างวะเนี่ย ยิงไม่ค่อยตายเลยว่าไงไหมผมจะไม่เล่นสาย burning แล้วคุณผู้ชมฮะผมมีความรู้สึกว่ามันกระจอกเกินไปใช่มีความรู้สึกว่าแบบไม่ผ่านสักทีการที่เราเล่นสายแบบไฟ burning อะไรแบบเนี้ยศัตรูมันไม่ค่อยตายโอ้ย นี่นะยิงเข้าไปตายเหอะขอร้องล่ะ ไม่ตายจริงๆเหรอ จะไม่ตายจริงๆเหรอเฮ้ยโอ้โหดูมันยิงดูมันยิงฮะเหมือนแค้นมาจากชาติที่แล้ว มันรุมยิงเราขนาดนี้ รุมยิงเราขนาดนี้เอาระเบิดมาปาเลยไหมเอ้ยผ่านมาได้เอาล่ะไม่ใช่เรื่องยากคุณผู้ชมฮะ wave 4 speed ไม่เอา เราจะเอาไปที่ damage ฮะและเดี๋ยวเรานั้นจะบวก max HP เข้าไปและก็ไปลด regen ของเราที่อุตส่าห์เก็บสะสมมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา max HP มาก่อนเลือดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี นี่ซัดหน้ามันเอาละยิงเข้าไปยิงเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละ ข้าอยากได้ damage เพิ่มขึ้นจังเลย ถ้ามี damage เพิ่มขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากกว่านี้แต่ทุกอย่างนะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงฮะคุณผู้ชมฮะว่าเขาเนี่ยจะมี item หรือว่าอะไรโผล่มาให้เราทำการอัปเกรดไหม อุ๊ยเอาล่ะพูดถึง item มา เอาแล้วเอาแล้วรู้สึกว่าพระเจ้าจะเข้าข้างเราล่ะคุณผู้ชม เหรอวะ ได้แค่ชิ้นเดียวเนี่ยนะ และรอบที่แล้วเนี่ยได้มาก็ไม่ได้มีประโยชน์กับเราเราต้องแบบไม่เอาด้วยให้ตายเถอะยิงเข้าไปยิงเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละซัดหน้ามันเข้าไป นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่8 วิสุดท้ายดิ บอกเลยว่าผ่านได้ไม่ยากเย็นไม่ยากเย็นต้นไม้ต้นไม้คารากันต้นไม้ยิงยิงอุ้ยไม่ได้แต่ดีที่ไม่ตาย speed คือทำไมอยากให้ speed มากๆเลยไม่เอาเอาเป็น range damage ดีกว่าคุณผู้ชมฮะ ดีนะ และเดี๋ยวเราเอา attack speed ยิงไวแบบ 225% คุณผู้ชมฮะแล้วก็เพิ่มกระสุน1 damage เมื่อศัตรูตายเอามาด้วยแล้วก็ reload 1ทีเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะมาอัปเกรดกินอาหารพร้อมกับบวก luck 20 อย่างน้อยก็มีโชคเพิ่มขึ้นมา นี่ไงเห็นไหมยิงศัตรูตายปุ๊บนี่เรียกได้ว่ามีกระสุนโผล่พรวดพราดขึ้นมานะฮะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอีกตั้ง1นะ ก็ดีขึ้นแหละดีกว่าไม่มีใช่ไหม เอาล่ะ luck 20ดูซิว่าจะมีโชคอะไรให้เราไหมนะ โอ๊ยโอ๊ยแน่ทำมาเป็นพุ่งใส่บอกเลยว่าเริ่มผิวไหวทั้งสายน้ำไหลแล้ววะดิ ไม่มีทางไม่มีทางได้กิน หลบลงล่างมันจะพุ่งพอมันจะพุ่งเนี่ยเราต้องแบบ dash หลบไว้ <laughs> ถามว่า dash ยังไงก็กดเดินนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ เอาละเอาละอึ๊บอึ๊บอึ๊บอาจารย์จะแน่ทำเป็นพุ่งเราต้องล่อให้มันแบบพุ่งไปทางและเราเดินไปได้จะมันตายก่อน อาจจะอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโอ้ยต้นไม้ต้นไม้ล่ะ เอาละไม่ได้ไม่ได้หลบได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเริ่มหลบยากเริ่มหลบยาก เอ๊ะหรือว่าเรานั้นเนี่ยควรจะมีค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้นนะหรือว่าเป็นโล่ดีเอ้ยต้นไม้ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยเซ็ง Max HP บวก15เอามาก่อนและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเอาเป็นเพิ่ม Wisdom แล้วกันนะฮะเพิ่ม damage ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราจะ reroll 1ครั้งเพื่อเชื่อโอ้โห อยากได้จังเลยอยากได้มากๆคุณผู้ชมฮะแต่เสียอย่างเดียวนะฮะ ไม่มีตังค์และทำไมเปอร์เซ็นต์ damage ของเราเนี่ยมันลด20อยู่วะคุณผู้ชมฮะให้ตายสิเรามีแค่อันนี้ Wisdom เนี่ยที่มันลบ 10% ไม่ใช่เหรอวะ อย่าบอกนะว่ามันโกงเราใช่มันโกงเราฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปบวกเพิ่ม5 damage นะฮะ และอันนี้ อะไรวะเนี่ย4 damage ลบ10ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามันจะดีขึ้นไหม อาจจะดีขึ้นก็ได้นะเดี๋ยวเมื่อผ่านไปสัก 10-20 วิเนี่ยมันอาจจะแรงขึ้นก็ได้ฮะเพราะว่าเรามี Wisdom ยังไงล่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ๊ยอุ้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 ยโชคดีที่เลือดเยอะ โชคดีที่เลือดเยอะเลือดเยอะจะรอดไปวะเนี่ยรอดไปวะเนี่ยมันเยอะจังวะหลบได้หลบได้ ตั้งใจอาจจะเงียบนิดนึงคุณผู้ชมฮะอาจจะไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะอยู่ที่การกระทำของงี้อยู่ที่การกระทำแต่เหมือนจะไม่รอดยังไงไม่รู้ รอดดิ wave 7เอง wave 7เอง wave 7เองนะ อยากได้ต้นไม้มากๆอยากได้ต้นไม้มากช่วยยิงหน่อยช่วยยิงเยอะๆหน่อยรอดไหมเลือดเหลือ15แล้วเลือดเหลือ15แล้ว ยิงพวกมันอย่ามาโผล่ตรงนี้อย่ามาโผล่ข้างๆอย่ามาโผล่ตรงนี้กินผลไม้ก่อนโอ้โหเดี๋ยวว่าจะไม่รอดซะแล้วคุณผู้ชมฮะผมรู้คุณผู้ชมก็คิดว่าผมจะไม่รอดใช่ไหมแต่ผมรอดยังไงล่ะกินผลไม้ไปอีกรอดมาได้ต้นไม้ข้างบน ต้นไม้ข้างบนเอาไม่ได้ก็ไม่เอาถอยลงมาก่อนคุณผู้ชมฮะเพื่อความปลอดภัยไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตายก็ได้ ให้ตายเถอะไม่ได้ของเลยเอา attack speed ดีไหม max HP ก่อนเมื่อกี้มีความรู้สึกเหมือนจะตายใช่และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเอา armor เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็เอาบวก luck ดีกว่าน้องเป็ดน้อยแล้วก็บวก 15% damage ไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหบวก damage เป็น 20% หรือว่ามันการคำนวณเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่มากยิ่งกว่าที่เราคิดอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ เอาล่ะมาดูกันโอ้ยิงไม่ตายเว้ย ไอ้นี่มันถึกว่ะแต่ยิง13 damage ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีฮะ14แล้วเห็นไหม damage ค่อยๆเพิ่ม damage ค่อยๆเพิ่มบอกเลยว่าถ้าลูกกระจอกมันมาเนี่ยเรายิงทีเดียวตายแน่นอนมั้งใช่ป่ะใช่เพราะว่า damage เราบวก 20% ยังไงล่ะ ตอนนี้เท่าไหร่ละ มันขึ้นโชว์แค่20หรอมันไม่ขึ้นโชว์บอกแบบมากกว่านี้หรอแบบ ปัจจุบันบวกเท่านี้อนาคตบวกเท่านี้อะไรแบบนี้ไม่มีหรือไง ให้ตายเถอะไม่เป็นไรโอ้ยโอ้โหไอตัวนี้พุ่งชนทีละ7ดีนะเนี่ยเราอัปเกรดเกราะมากับเลือดมานะฮะผมบอกเลยว่าไม่งั้นตายอย่างเขียดแน่ๆใช่ป่าวะเราอัปเกรดเกราะมาโดย damage ของเราเนี่ยจะได้รับแบบน้อยลง3แล้วก็มีโอกาสหลบหลีก 5% เลยนะเว้ย แต่เลือดเราเนี่ย56คุณผู้ชมฮะ <laughs> ถือว่าเลือดเยอะ จริงๆนะครับทำเลือดสัก100-200เนี่ยเราน่าจะเป็นอมตะ ผมเชื่อเช่นนั้น แต่อุ๊ยได้ของ2ชิ้นเว้ย2ชิ้นเว้ยรอบนี้เฮ้ยโอ้โหตรงกลาง map ตรงกลาง map ตรงกลางแผนที่มีกล่องนึง โลภเอามากๆอยากจะได้ของมากๆแต่เราก็ต้องได้ไงคนมันอยากได้มันก็ต้องได้ มาแล้วคุณผู้ชมฮะเอาล่ะแว่นตาบวกอัตราการ critical แต่ลดเกราะของเราลงไปลดไป1ไม่เสียหายเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวนะ เฮ้ย ถ้าได้โอกาส cri มาแลกกับเกราะเกราะหาย2แต่อันนี้จะบวก armor มา2คือ เพื่ออะไรวะเนี่ยอ่ะเอามาฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะเพิ่มค่าหลบหลีกอีก 8% พร้อมกับบวก damage อีก 15% คือบอกเลยว่าตอนนี้ damage ของเราเนี่ยเพิ่มมา 50% แล้วนะฮะแต่ speed ของเราเนี่ยลดไป 15 แล้วก็มี armor 3 เท่าเดิมเพิ่มการหลบหลีกมาเป็น13 ก็โอเคอยู่นะว่าไงไหมและเดี๋ยวเราเนี่ยจะอัปเกรดกระสุนกระจายของเราไปและเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะเอา cri เหรอไม่ตอนนี้ค่า cri ของเราเนี่ยโอกาส cri อยู่ที่ 16% ก็น่าจะไม่มีปัญหาและเดี๋ยวเอา 15% damage ตรงนี้มาอีกนะฮะ บอกเลยว่า ยิงแรงแบบ 80% คุณผู้ชม ปัง ปังโฮ ปังปัง ชุดเดียวหายนะรู้จักไหมฮะ ปัง <laughs> สะใจเหลือเกิน ผมว่าเราแบบชนะแล้วคุณผู้ชมฮะเห็นปะ มีความถึกการหลบหลีกมีโหความแรงในการยิงดูดิและกระสุนกระจายนะฮะจากไอ้นี่นี่เรามี baby with a beard นะฮะเรียกว่าน้องเด็กหนวด2อันเนี่ยจะทำกระสุนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะกระสุนมันก็จะชิ่งไงกระสุนมันชิ่งไงแล้วมีแบบอัตราการ critical เข้าไปอีกนะผมบอกเลยว่ายิงกันแบบกระจุยกระจายขี้แตกขี้แตนแน่ๆแต่อย่าโมเยอะถ้าโมเยอะเนี่ยเราอาจจะเสียสมาธิไงถ้าเสียสมาธิปุ๊บเนี่ยเราอาจจะแบบเดินไปชนแล้วตายเองก็ได้โอ้โห เฮ้ย นี่คือผมกำลังสงสัยว่าถ้าผมยืนเฉยๆเนี่ย เราจะรอดเหมือนจะไม่รอดไม่เป็นไรเดินมาเก็บของ เช็คอีกทีสิ ยืนแบบยืนเฉยๆ พงปัง หุ้ย ผมว่าสบายเลยนะทำเป็นเล่นนะฮะคุณผู้ชมฮะ เราแบบแข็งแกร่งแล้วตอนนี้เราแข็งแกร่งแล้วโอ้ ของอีก2ชิ้น บวก Max HP บวก2 Regen ลบโชคเรา70 ลดไปหน่อยนึงก็ได้และบวก speed ระยะการโจมตีของเราเนี่ยผมไม่อยากลดไปมากกว่านี้แล้วนะฮะฉะนั้นไม่เอาแล้วก็อันนี้บวก Max HP อีกเหรอ เอาอีกเหรอ เอามาแล้วก็ Max HP อีกเหรอโอ้โหโคตรถึกโคตรอันตรายนี่จะเอา Max HP อีกอย่างนั้นเหรอคุณผู้ชมฮะหรือว่าเราเอาไปบวก Attack Speed ดีวะ เอาเป็น Attack Speed ดีกว่าเพราะผมมองว่าตอนนี้ Max HP ของเราเนี่ยเยอะแล้วและเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาอัปเกรด Max HP แล้วก็เอา Crit Damage มาด้วยเงินเหลือ300รีแล้วก็ทำการเพิ่ม Max HP ไปอีก แล้วก็เดี๋ยวนะ รีอีกและเดี๋ยวเรานั้นจะมาอัปเกรดเพิ่มอัตราการเผาไหม้ดีไหมเอาไส้กรอกแห่งความหวาดกลัวมาสักหน่อยแล้วกันนะตอนนี้เลือดของเราเนี่ยอยู่ที่100ฮะคุณผู้ชมฮะเยอะมากแล้วก็ค่า regen เนี่ย2 damage เนี่ยบวก 4% damage บวกอีก 80% นะฮะโจมตีระยะไกลบวก4 speed เนี่ยอยู่ที่ 35 โอกาส cri 16 อัตรา cri damage อีก 30% มี burning damage 1นะฮะความแม่นลบ 20 ไม่เป็นไรหรอกการหลบหลีกเนี่ย 13 armor 3 ไปลุยกันเลย wave สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะ ปั้ง โอ้โห บอกเลยว่าเดินเข้ามาเดินเข้ามาให้พี่โอ๊ยเดินมาถึงว่าทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นนะฮะแต่ดูการกระสุนที่แบบชิ่งกระบงกระเบ้งไป มันทำอะไรเรามิได้โอ๊ยโอ๊ยหลบได้อะดิเลือด100อะบอกเลยว่าเอายังไงให้พี่ลงดีกว่าฮะ ต้องเอายังไงให้ผมลงคุณผู้ชมบอกเลยว่าจังหวะนี้ลิฟต์ก็เอาพี่ไม่ลง เพราะผมกดขึ้นไงใช่ไหมเอาล่ะเดินซ้ายเดินขวาหรือจะไปบันไดเลื่อนอะไรของเขาวะเนี่ยเอาล่ะหลบซ้ายหลบขวาเดินมาตรงกลาง20วิกว่าๆเลือดแทบไม่ลดแม้แต่แอะ สบายเกินปุยมุ้ยสบายเกินไปมุ้ยแบบนี้ นี่ไงยิงเข้าไปดิวีรบุรุษมือเดียวของเราบอกเลยว่าจะพิชิต Brotato ranking ที่แห่งนี้ได้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะ อย่าได้เกรงกลัวเดินชนมันเลยเห็นไหมเดินอย่างนี้เดินชนมันเลยโอ้ยเลือดลดเหมือนกันนะเนี่ยทำไมเล่น และชัยชนะก็ตกเป็นของ วีรบุรุษมือเดียวยังไงล่ะ ดูไว้ฮะคุณผู้ชมฮะดูไว้ครับเขาผู้มาพร้อมกับปืนลูกซองและการยิงที่รวดเร็วรุนแรงใช่เขาชนะแล้วเอาล่ะคุณผู้ชมฮะแล้วก็สำหรับในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะส่วนใน part หน้านะเนี่ยยังจะเอาต่ออีกเหรอฮะ ถ้าอยากให้มีต่อแล้วก็นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆก็แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้ไปก่อนนะบายจ้า